สวัสดีครับ ในช่วงนี้เรายังเที่ยวชมสถานีรถไฟตามเส้นทาง สาย แก่งคอยบัวใหญ่นะครับ และวันนี้เราก็มาถึงที่ สถานีหยุดรถนะครับ ริมถนนนะครับ ก็คือสถานีที่หยุดรถบ้านกลอย ก็อยู่ตรงบริเวณที่มีทางรถยนต์ตัดผ่าน และเขาก็บอกมีตารางเดินรถว่าที่จะผ่านบ้านกลอยเนี่ย มีทั้งหมด4ขบวนนะครับ ไป2ขบวนกลับ2ขบวนนะครับ ตามนั้นก็คงเป็นขบวนหลักนะครับ ขบวนนั้นก็คือขบวนแก่งคอยบัวใหญ่ ไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปแล้วก็กลับแค่นี้นะครับ แล้วก็มีที่พักนะครับสำหรับประชาชนที่จะมารอขึ้นรถไฟ มาขึ้นรถไฟตรงนี้ก็จะมีเวลา จากนั้นนะครับก็มาถึงจุดจอดรถวังกะอาม ก็จะเป็นจุดจอดรถที่มีอาคารให้พัก ที่จอดรถเหล่านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่จอดรถ ที่สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับ ทางรถไฟ เพราะยังมี ร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างนะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆ บริเวณของฝั่งฟ้าก็จะเป็นทุ่งนา แต่เขาก็จะมี เสาแล้วก็มีรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โคกระบือ พลั้งเข้ามานะครับ เข้ามาในทางรถไฟ จุดจอดรถวังกะอามก็ จบแล้วนะครับ ต่อไปนั้นเราก็จะไปที่ จุดจอดรถอีกจุดหนึ่งก็คือโนนเคราะห์ จุดจอดรถเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ห่างไกลกันนัก เหตุที่ต้องมีจุดจอดรถมากๆนี่ก็เพราะว่า อาจจะมีชุมชนที่อยู่แถวนี้เป็นชุมชนใหญ่ จุดจอดรถจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ที่มีโครงสร้างที่เป็นรั้วแล้วก็เป็นพื้นเป็นฐานของอาคาร ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นสถานีเก่า แล้วก็มีการยุบไป แล้วก็ทำเป็นจุดจอดรถ นะตามข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าโครงสร้างของเขานั้นคล้ายๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ทางรถไฟตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟรางเดี่ยว นะครับ วิ่งไปวิ่งมาก็ต้องสวนกัน ก็จะต้องไปหยุดหลีกรถกันที่หน้าสถานี ที่หน้าสถานีทุกสถานีเลยนะครับ ก็จะมีรางรถไฟ2คู่หรือ3คู่ขึ้นไป เพราะว่า จะต้องเป็นที่หยุดรถจอดรถหลีกรถนะครับ สถานีจัตุรัสแล้วนะครับตอนนี้ สถานีจัตุรัสนั้นก็เป็นสถานี อย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้แล้วนะครับว่าจะมีรางรถไฟด้านหน้าเนี่ยหลายคู่ เรามาจากบำเหน็จนรงค์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปมาบำเหน็จนรงค์ก็เราไปหนองฉิมนะครับ ผมถ่ายภาพที่สถานีจัตุรัสจำนวนหลายภาพ เป็นธรรมดาครับสถานีนั้นก็จะเงียบๆจะมีพลุกพล่านก็ไอตอนที่รถไฟจะมานะครับ ก็จะมีคนผู้คนผู้โดยสารมารอ ก็เชิญชมนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็นั่งรถไฟจากแก่งคอยมาที่บัวใหญ่ และจากนั้นก็นั่งบัวใหญ่ไปนครราชสีมา แล้วก็จากนั้นก็นั่งนครราชสีมาไปแก่งคอย ก็นั่งเป็นวงกลมอย่างนี้ เวลานั่งรถพวกนี้นะครับก็อย่าไปนั่งรถเร็วหรือรถด่วน ให้นั่งรถท้องถิ่น มันจะได้บรรยากาศ ชีวิตหนึ่งเกิดมาก็ นั่งรถไฟนี่มันก็มีความสุขนะครับ สถานีรถไฟนั้นก็เป็นสถานที่ที่ มีทั้งทุกข์สุขเศร้าปนๆกันนะครับ สถานีรถไฟก็เป็นเส้นทางคมนาคมทำให้หลายคนมีอาชีพทำให้หลายคนมาพบกัน ทำให้หลายคนมาจากกันทำให้หลายคนมาทะเลาะกันนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับแต่ที่สำคัญก็คือเขาจะต้องมีประโยชน์มากกว่ามีโทษนะ แต่ในห้องจำหน่ายตั๋วนั้นเดี๋ยวนี้ที่นี่เขาไม่มีตารางสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือว่าข้าวหลามตัดแล้วนะครับ ก็ ไม่เหมือนเดิม เราดูข้างหน้าเสร็จแล้วก็มาดูอีกด้านนึงก็คือข้างหน้าเหมือนกันแต่เป็นข้างหน้าที่เป็นรถจอด เราก็ออกจาก สถานีจัตุรัสมาที่สถานี หนองฉิม อันนี้เป็นสถานี หนองฉิม จะเห็นว่าสถานีหนองฉิมนั้นก็จะมีเสารั้ว เนี่ยแบบขาวขาวดำเนี่ยนะครับเรียงๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะไปคล้ายเหมือนกับ จุดจอดรถ ที่ไม่ใช่สถานีนะอย่างเช่นบ้านกลอยหรือวังกะอานที่เมื่อสักครู่นี้ไปก็จะมีเสาแบบนี้อยู่เหมือนกัน ก็เชื่อว่าแถวจุดต่างๆที่มีเสาแบบนี้ก็คงจะเป็นสถานีเก่า แต่ก็ยกเลิกไป หนองฉิมนั้นไม่ใช่อำเภอนะครับ แล้วก็จะมีตาชั่ง สำหรับชั่งสิ่งของ สัมภาระในการที่นำขนขึ้นรถไฟ รถไฟนั้นก็จะมีทั้งในส่วนของ บรรทุกผู้โดยสารแล้วก็ขนส่งสินค้า แต่เดิมนั้นการขนส่งสินค้าทางรถไฟนั้นก็ค่อนข้างที่จะ มีมากเลยนะครับ แต่ตอนหลังนี้การคมนาคมทางรถสะดวกขึ้น ก็ลดบทบาทลงไป วันนี้ท่านก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับสถานีรถไฟทั่วประเทศนะครับผมก็พาท่าน แล้วก็ถ่ายภาพให้ท่านดูส่วนหนึ่งผมเองก็ ชอบท่องเที่ยวเพื่อการศึกษา แต่พอไปเที่ยวเสร็จแล้วถ้าผ่านไปเฉยๆไม่ได้ถ่ายภาพไว้มันก็รู้สึกว่ามันจะเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ ถ่ายภาพมาแล้วถ้าเก็บไว้ดูคนเดียวมันก็ได้ประโยชน์น้อย นะครับให้คนอื่นเขาดูด้วยก็ได้ประโยชน์มาก หรือเผยแพร่ออกไปเป็นทั่วไปก็จะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น และโอกาสก็มีแล้วในการที่เราจะประชาสัมพันธ์ ให้ต่างประเทศเขาเห็นว่าประเทศไทยเราสมบูรณ์ขนาดไหนมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดไหน ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันก็มีบ้างแหละครับแต่ผมว่าประเทศไทยเราจะมีสิ่งที่ดีๆมากมาย จากนั้นนะครับเราก็มาถึงจุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือที่หยุดรถบ้านตาเนิน ก็มีทางรถไฟแล้วก็มีเป็น คันดินขอบดินมี ขอบซีเมนต์ตั้งเอามาแล้วก็มีการถมดินปรับพื้นที่เรียบเลยนะครับ แล้วมีที่หยุดรถแล้วก็มีสอบถามเวลาเดินรถด้วยนะครับเขามีโทรศัพท์ให้สอบถามเวลาเดินรถนะครับเขาบริการมากเลยนะครับเนี่ย นะครับ ก็เป็นว่าตาเนินนะครับขอบคุณครับ